เอาละครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew Pakorn กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็มากับทีมลูฟี่ทุกร่างนั่นเองนะครับผมนี่เราพาลูฟี่มาทั้ง5ร่างเลยนะฮะลูฟี่เนี่ยแม่งเป็นตัวที่แบบโอ้โหแม่งมีหลายร่างมากๆนะครับเพราะว่ามันแปลงร่างได้หลายเกียร์แต่ว่าร่างแรกนะครับที่เราเอามานั่นก็คือร่าง Nightmare นะครับอันนี้คือจะเป็นร่างจากภาค Thriller Bark นะครับลูฟี่เนี่ยกินเงาเข้าไปหลายคนมากๆนะครับแล้วก็รวมความสามารถในร่างลูฟี่ร่างเดียวนะครับลูฟี่ก็เลยกลายเป็นร่าง Nightmare นะครับทุกคนโอ้โหโคตรเท่เลยจริงๆเนี่ยมันต้องมีดาบด้วยนะเว้ยถ้าเกิดว่าร่าง Nightmare เต็มๆจริงๆอ่ะมันควรจะต้องมีดาบแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับร่างนี้ก็ได้อยู่เท่เหมือนกันนะครับสำหรับร่าง Nightmare นะก็เป็นร่างที่เรียกได้ว่าเก่าแก่ที่สุดนะครับแล้วก็ร่างนี้เนี่ยทำได้ครั้งเดียวด้วยนะครับเพราะว่าต้องใช้พลังของโมเรียนะครับในการทำนะก็คือตัดเงาออกมาอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ร่างถัดไปครับทุกคนเอาเป็นร่างหลัง2ปีนั่นเองก็คือหลังจากฝึกวิชาจากเลลี่เสร็จนะครับลูฟี่ก็ได้ร่างนี้มานะครับสังเกตง่ายๆครับร่างนี้ก็คือจะมีกากบาทนะครับบนหน้าอกนะคือถ้าเกิดว่าเป็นร่างก่อน2ปีเนี่ยจะไม่มีกากบาทบนหน้าอกนะครับเพราะว่าแผลนี้เนี่ยเกิดจากโดนอาคาอินุต่อยนะทุกคนโอเคแล้วครับผมร่างถัดไปครับก็เป็นร่างลูฟี่เกียร์4นะครับร่างลูฟี่เกียร์4เนี่ยก็ปรากฏตัวครั้งแรกตอนสู้กับโดฟามิงโก้นะครับที่เดสโลซ่านะก็เปิดตัวครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นร่างที่แบบโอ้โหโหดจัดๆอะไรเงี้ยบินได้ด้วยเลยโอ้โหโคตรโหดนะครับสำหรับตอนนั้นนะแล้วร่างถัดไปนะครับก็เป็นลูฟี่ร่างอ้วนนะครับทุกคนอาจจะสงสัยว่าลูฟี่ร่างนี้นะครับเกิดมาตอนไหนนะครับก็คือตอนที่สู้กับแคคเกอร์นั่นเองนะครับแคคเกอร์ที่เป็นลูกชายของบิ๊กมัมนะครับไอตัวนั้นอ่ะมันมีพลังแคคเกอร์ไงแล้วมันสร้างทหารแคคเกอร์เข้ามานะครับลูฟี่ก็เลยจัดการด้วยวิธีการกินนะครับแล้วลูฟี่ก็เลยอ้วนแบบนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ร่างอ้วนเนี่ยจัดการแคคเกอร์ได้อย่างง่ายดายเลยนะครับแล้วก็ร่างถัดไปร่างสุดท้ายนะครับนั่นก็คือร่างสเน็กแมนนั่นเองนะครับร่างสเน็กแมนก็อยู่บนเกาะของบิ๊กมัมเช่นเดียวกันนะครับแต่อันนี้คือใช้ต่อสู้กับคาตาคุรินะครับก็ชนะมาอย่างฉิวเฉียดนะครับสำหรับร่างสเน็กแมนเนาะก็ได้รับความยอมรับจากคาตาคุรินะครับที่เป็นมือขวาของบิ๊กมัมเลยนะสำหรับร่างนี้นะครับโอเคนะครับทุกคนเมื่อเราทำความรู้จักแต่ละร่างของลูฟี่กันเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ไปลุยกันในด่านเลยดีกว่านะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบในการทายผลนะครับมาคอมเมนต์กันว่าทีมนี้เนี่ยจะไปถึง wave เท่าไหร่นะครับใครทายถูกก็ถือว่าเทพเทพแฟนพันธุ์แท้ของจริงอ่ะแล้วก่อนไปดูคลิปกันนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Bew Pakorn ด้วยนะครับเพราะว่ามาถึงครึ่งทางของแสน sub แล้วนะครับทุกคนนะช่วยกันกดด้วยนะครับจะได้ไปแสน sub ไวๆนะครับเจอกันในด่านเลยไปกันวันนี้นะครับทุกคนผมก็มีแอปแอปหนึ่งนะครับมานำเสนอซึ่งเป็นแอปที่เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบในการร้องเพลงนะครับหรือว่าอยู่บ้านเหงาๆในช่วงโควิดอยากจะร้องเพลงนะหรือว่าอยากจะร้องเพลงอัดลง TikTok อะไรเงี้ยอยากจะได้แอปคุณภาพในการอัดเสียงนะครับผมแนะนำแอปนี้เลยครับผมชื่อแอปว่า StarMaker นะครับผมก็เป็นแอปสำหรับมือถือนะก็มีทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับซึ่งมีเพลงมากกว่า3ล้านเพลงเลยนะทุกคนคืออยากร้องเพลงอะไรเนี่ยบอกเลยว่ามีทุกเพลงนะครับแล้วก็มีผู้ใช้ทั่วโลกเลยนะมากกว่า 60 ล้านคนนะครับตอนนี้ก็คือมากกว่า 60 ล้านดาวน์โหลดแล้วนะทุกคนคงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าแอปนี้เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเลยแล้วกันนะครับฟังก์ชันแรกนะครับนั่นก็คือการร้องคาราโอเกะนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะจัดให้ฟังสักท่อนแล้วกันนะครับแล้วเรามาฟังกันดูนะครับว่าในการอัดเสียงในเสียงดนตรีอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเอาง่ายๆคือผมร้องเพลงไม่เพราะก็ทำให้ผมร้องเพราะได้เอาเงี้ยลองฟังดูแล้วกันนะครับ
เจ็บที่ยัง รู้สึกเจ็บที่ยังเสียใจ เจ็บที่ยังรักยังมีแต่เธออยากดูแลแต่เธอเรื่อยไป เจ็บที่นานสักเท่าไร จากมั่นใจ ว่า
โอเคนะแค่นี้พอใครอยากฟังเต็มๆนะครับก็ไปโหลดแอปนี้มาใช้ได้นะครับทุกคนสำหรับใครที่ไม่อยากจะ search หานะครับเรามีลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ไว้ด้วยทั้งลิงก์ของ Android แล้วก็ iOS นะครับสามารถไปโหลดมาได้เลยนะสำหรับใครที่อยากฟังเต็มๆนะโอเคนอกจากที่เราจะร้องเองแล้วนะครับเรายังสามารถฟังของคนอื่นๆที่เขาร้องแล้วอัดลงได้ด้วยนะครับแล้วตัวเราเองก็สามารถอัดลงได้ด้วยนะครับและยังมีฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับซึ่งมันตรงสายกับผมมากเลยนะครับนั่นก็คือการไลฟ์นั่นเองนะครับทุกคนนี่พูดคุยร้องเพลงเล่นเกมได้หมดเลยนะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับเราก็สามารถมาเลือกดูได้แล้วเราเองก็สามารถไลฟ์ได้ด้วยนะครับทุกคนและนอกจากนี้นะครับก็ยังมีระบบปาร์ตี้นะครับผมก็ให้อารมณ์เหมือนเราไปร้องคาราโอเกะกับเพื่อนเลยนะครับก็คือแต่ละห้องเนี่ยจะให้เราหลายๆคนนะครับมารวมตัวกันแล้วก็ใครชอบแนวเพลงไหนมาร้องเพลงร่วมกันอะไรเงี้ยนะครับก็อย่างเช่นห้องนี้นะครับที่เขากำลังร้องเพลงกันอยู่นี่ประมาณนี้นะครับ ผมออกดีกว่าเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ <laughs> ประมาณนี้นะครับก็มีฟังก์ชันในการรวมตัวนะครับร้องเพลงด้วยกันด้วยนะซึ่งเป็นระบบที่ดีมากๆนะครับช่วยเราผ่อนคลายและหาเพื่อนได้ดีมากเลยนะทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแอปร้องเพลงคุณภาพนะครับก็อย่าลืมโหลดมาเล่นด้วยกันนะครับทุกคนลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับไปละเจอกันร้าน FDZ Shop มีบริการเติม game pass map Anime Fighter Simulator และยังมีกดเพชร map All Star Tower Defense และมีบริการเติม Robux rate ราคาที่ถูกมากอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วย
ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป
เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในด่านกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เล่นธรรมดาแล้วก็วางบูมาไปอีกเช่นเคยนะครับตัวละครตัวแรกที่ผมจะวางนะผมคิดว่าผมน่าจะต้องวางเป็นลูฟี่ไนท์แมร์นะถึงจะเอาอยู่นะครับคือลูฟี่4ดาวเนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นตัวประกอบแล้วมันน่าจะทำอะไรไม่ได้เท่าไหร่นะครับผมจะปล่อย2ตัวนี้เข้าบ้านไปเลยนะครับแล้วก็ผมจะวางลูฟี่ไนท์แมร์ไว้ตรงนี้ครับทุกคนนี่เอาจริงๆนะลูฟี่ไนท์แมร์ลูฟี่อ้วนแล้วก็ลูฟี่4ดาวผมยังไม่เคยดู skill นะครับเท่าที่จำไม่ผิดนะผมว่าน่าจะใช่นะครับเดี๋ยวเรามาดู skill ไปพร้อมๆกันผมก็ไม่เคยดูเหมือนกันนะแต่หลายๆคนน่าจะเคยดูจากรีวิวแล้วแหละเนาะแต่ว่าไม่เป็นไรผมดูคนเดียวก็ได้เฮ้ยทุกคนมันมีตัวที่รอดลูฟี่ไนท์แมร์เราไปได้ไงวันนี้รอดเฉยครับทุกคนเดี๋ยวผมน่าจะต้องอัพสักหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตัว powerful มันจะมาแล้วอัพไปก่อน2ขั้นเมื่อกี้อัพไม่ทันเสียดายตังค์เลยผมน่าจะวางเป็นลูฟี่นะครับลูฟี่4ดาวนะจัดการเดี๋ยวมาดูกันว่าลูฟี่4ดาวจะจัดการได้หรือเปล่านะทุกคนโอ้โห damage ลูฟี่4ดาว damage 16เหลือจะเชื่อ มันจะฆ่าใครได้วะน่าทุกคนเกินไปเป้าโอเคอัพก่อนตอนนี้อัพ1ขั้นลูฟี่ Nightmare นี่ครับตอนนี้ skill ลูฟี่ Nightmare โคตรเท่นะครับเป็นขวานยางยืดนะครับขวานยางยืดในร่าง Nightmare นะทุกคน วืดนี่ วืด นี่แล้วก็มีพื้นแตกกระจายนี่โคตรเท่จะเอาจริงผมว่ามันไม่ไหวว่ะทุกคนผมน่าจะต้องเอาลูฟี่ Nightmare มาวางอีกตัวหนึ่งนะครับตรงนี้เผื่อกันตัวหลุดโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับตัวแอร์ก็ออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะวางเป็นลูฟี่สเน็กแมนแล้วกันนะครับเอามาจัดการตัวแอร์นะเดี๋ยวเราจะอัพขั้นเพื่อจัดการตัวแอร์นะครับทุกคนตีได้แล้วโอเคพร้อมนะครับก็เอาแค่นี้พอเพราะว่าเดี๋ยวลูฟี่ตัวอื่นจะไม่ได้โชว์นะครับผมเราต้องเอาสเน็กแมนแบบพอฆ่าตัวแอร์ได้ก็พออะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอเคและในตอนนี้นะครับทุกคนผมก็อัพบูมาตันเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดู skill ของลูฟี่ Nightmare ก่อนละกันนะตอนนี้อยู่ที่1ขีดนะครับมาดูที่2ขีดนะครับ skill จะเป็นยังไงเปลี่ยนไหมก็ยังเป็นขวานนะครับผมขวานยางยืดเหมือนเดิมอัพต่อครับตอนนี้3ขีดแล้วนะครับทุกคน3ขีดเป็นโอ้โหหมัดบาซูก้านะครับผมบาซูก้ายักษ์ยางยืดหรือเปล่าสว่านดิ skill นี่คือสว่านยางยืดนะครับทุกคนเพราะว่ามันหมุนๆครับทุกคนสังเกตดูนะครับที่แขนลูฟี่คือมันจะหมุนนะแต่วงก็ไม่ใหญ่ขึ้นมากนะครับวงแค่32เองนะครับวงเล็กมากแต่ skill ก็ถือว่าเท่นะนี่สว่านยางยืดโอเคไปกันต่อครับก็อัพขั้นต่อไปก็ยังเป็น skill เดิมนะครับสว่านยางยืดนะแล้วก็มีแบบพื้น <laughs> ดินกระจายนะครับข้างๆอัพขั้นถัดไปเลยก็ยังไม่เปลี่ยนรู้สึกว่ายังไม่เปลี่ยนปะเดี๋ยวรอดูนะครับรอดูตอนมอนเดินเข้ามาแล้วกันก็ยังเป็นสว่านยางยืดอยู่เช่นเคยนะครับก็อัพขั้นถัดไปเลยตอนนี้ก็ขั้นรองสุดท้ายแล้วนะครับรองสุดท้ายก็ยังเป็นสว่านยางยืดนะครับแล้วเราก็อัพขั้นสุดท้ายไปเลยนะครับทุกคนอันนี้ skill เปลี่ยนแน่นอนเฮ้ยอันนี้เป็นอะไรวะเนี่ย สว่านแล้วแบบว่าต่อยรัวๆครับทุกคนมันก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันเรียกว่า skill อะไรนะเพราะว่าภาค Thriller Bark ผมก็ไม่ได้ดูมานานแล้วทุกคนอาจจะ ลืมชื่อ skill ไปนะต้องขออภัยด้วยนะทุกคนแต่ก็ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็น skill ที่เท่มากก็คือตัวลูฟี่เนี่ยก็หมุนด้วยนะนี่ตัวลูฟี่ก็หมุนแขนก็หมุนนะครับตอนนี้ก็ในเมื่อเราดูลูฟี่ Nightmare เสร็จแล้วนะครับอันดับแรกเลยที่ผมอยากจะดูคือ skill นี้เลยทุกคนนี่เฮ้ยอันนี้เป็นหมัดฮาคิครับทุกคนนี่บัตรปืนยางยืด อะไรวะหมัดกระสุนยางยืดปะวะเนี่ยอันนี้เป็นหมัดธรรมดานะแต่ว่าเคลือบฮาคินะครับโอเคอัพขั้นถัดไปครับก็ยังเป็น skill เดิมนะครับผมนะหมัดเคลือบฮาคินะครับหุยอันนี้เป็นเกียร์2ครับทุกคนเป็นเกียร์2แล้วก็ยังใช้หมัดยางยืดเหมือนเดิมทุกคนจะไม่มีอะไรแตกต่างอันนี้อย่าบอกนะว่าขั้นถัดไปอาจจะเป็นเกียร์3เดี๋ยวรอดูปึ๊บ ใช่ไหมโอ้โหหมัด Red Hawk ครับทุกคนโอเคก็ขั้นสุดท้ายของลูฟี่4ดาวนะครับเป็นหมัด Red Hawk นะครับก็หมัดนี้ใช้กับ มันชื่ออะไรวะบันนี่เวิลด์ป่ะวะบันดี้เวิลด์ปะตอนที่ลูฟี่ใช้ฮาคิเกาะในครั้งแรกนะครับก็ได้ใช้ skill นี้นะครับจัดการบันดี้เวิลด์นะครับก็ประมาณนี้แต่ว่าทุกคนดู damage ดิตีได้ทีละตัวครับแล้วก็ damage แค่56เองวง18คือแบบโค ตรกากบอกเลยว่าโคตรกากอ่ะโอเคตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปเรามาดูลูฟี่ร่างอ้วนกันแล้วกันนะครับทุกคนนี่โอ้โห อย่างเท่อันนี้เป็นกระโดดลงไปแล้วก็ใช้พุงทับนะครับถ้าดูไม่ผิดนะใช่เปล่าเดี๋ยวดูอีกครั้ง ปึ๋ง ไม่มันดูไม่ชัดเอาใหม่เอาใหม่ชวบ ปึ๋งนี่ครับประมาณนี้ก็คือใช้พุงทับหรือใช้ตูดทับอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ขั้นถัดไปครับทุกคนเอาขั้นถัดไปก็น่าจะ skill เดิมอยู่นะตอนนี้เดี๋ยวตีไปข้างหน้าดีกว่าแต่สังเกตว่าวง AOE คือใหญ่มากนะทุกคนเป็นลูฟี่อีกร่างหนึ่งที่แบบเท่มากๆโคตรเท่แล้วก็ดูเก่งมากนะครับชวบตึงนี่ skill เดิมอันนี้ก็น่าจะยัง skill เดิมใช้ตูดเหมือนเดิมนะครับแต่ skill ถัดไปคือจะเปลี่ยนแน่นอน นี่ชวบตึง อ่ะอันนี้มาดู skill นี้กันบ้างครับทุกคน skill 3ขีดนะครับตอนนี้เป็นฮะเดี๋ยวนะอ๋อเป็นลอยขึ้นไปแล้วก็ใช้หมัดอะไรนะ หมัดปืนใหญ่ใช่ปะเนี่ยครับประมาณหมัดปืนใหญ่ยางยืดหรือเปล่าที่ว่ามันเป่ามืออ่ะปึ้งโคตรใหญ่อ่ะอย่างเท่นี่แล้วก็ขั้นถัดไปเป็น skill ก็ยังเป็น skill เดิมครับกระโดดขึ้นไปแล้วก็ต่อยลงมาเฮ้ย skill ลูฟี่ได้เท่นะอันนี้ก็ skill ใหม่นะครับน่าจะเปลี่ยน ปัง เฮ้ย มันมีอะไรเพิ่มขึ้นมาวะเมื่อกี้ก็คือกระโดดขึ้นไปต่อยแล้วก็อะไรต่อโดดขึ้นไปต่อยปุ๊บแล้วก็เหมือนมีไฟแต่ผมมองไม่ทันผมจำไม่ได้ว่า skill นี้คือ skill อะไรนะทุกคน มันมีไฟด้วยครับ นี่ประมาณนี้อ่ะช่างมันเรา up ขั้นต่อไปตอนนี้กี่ขีดแล้ววะเนี่ย โอ้ยังเป็น skill เดิมครับตอนนี้ขั้นนี้ก็7ขีด7ขีดก็ยังเป็น skill เดิมนะครับกระโดดขึ้นไปต่อยนะอันนี้เป็น skill ใหม่ครับเดี๋ยวนะอันนี้คือ skill อะไรวะเหมือนเป็นคลื่นนะทุกคน ปึ๋ง เหมือนกับ ใช้พุงนะครับใช้พุงในการรับอะไรสักอย่างเข้ามาแล้วก็ปล่อยออกไปนี่แล้วก็ใช้พุงแบบดีดออกไปอ่ะทุกคนคล้ายๆกับลูกโป่งยางยืดอ่ะ นะครับคล้ายๆกับลูกโป่งยางยืดแต่ว่ามีแบบคลื่นพลังนะแต่ผมก็จำไม่ได้ว่ามันคืออะไรนะทุกคนใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกัน skill ถัดไปครับอันนี้ skill ตอน up เต็มนะ โหลูฟี่เป็น เฮ้ยเดี๋ยวฮะใช้โซโลสู้เหรอ เชี่ยใช้ลูกทีมสู้โคตรเท่มีโซโลมีซันจิภาควาโนะนะครับ แล้วก็มีใครบ้างวะเนี่ย มีซาโบ้ด้วยเหรอนี่ครับรวมพลังกัน แล้วก็ฮะใครวะ ซาโบ้ด้วยเอ้า มาไงวะน่ะหรือว่ามัน spoil skill ลูฟี่วะเนี่ยทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดพูดถึงในภาคของบิ๊กมัมอะไรเงี้ยโซโลไม่ได้อยู่ไงแล้วก็ตอนเนี้ยรู้สึกว่าจะเป็นดาบเอ็นมะนะครับที่อยู่ในมือของโซโลเพราะว่าโซโลเนี่ยใช้ฮาคิด้วยนะครับหรือว่าเป็น spoil หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้มั่วนะแต่คือซาโบมันมายังไงเข้าใจปะถ้าซาโบมาอาจจะแบบ spoil skill ก็ได้นะลูฟี่ร่างอ้วนนะครับทุกคนโอเคก็ skill ประมาณนี้นะครับผมใช้เพื่อนในการต่อสู้ใช้พี่ด้วยแหละเมื่อเราดูลูฟี่ร่างอ้วนเสร็จแล้วเราก็เหลือลูฟี่เกียร์4ครับทุกคนโอเคลูฟี่เกียร์4ก็บินไปต่อยครับสำหรับ skill แรกของลูฟี่เกียร์4นะครับแล้วก็ skill ถัดไปก็น่าจะยังเป็น skill เดิมนะเหมือนลอยเข้าไปต่อยปอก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 ปักแล้วก็เข้าไปต่อยประมาณนี้แล้วก็ skill ถัดไปก็ยังเป็น skill เดิมครับลอยเข้าไปแล้วก็ต่อยนะครับผมอันนี้ก็น่าจะเป็น skill เดิมอยู่นะครับ skill ถัดไปเป็น skill KO นะครับผมอ๋อ ก็เป็นหมัดปืนที่แบบว่าขยายออกนะครับร่างนี้ก็คือนั่นแหละตอนสู้กับโดฟามิงโก้นะครับลูฟี่ก็ได้ใช้ท่านี้นะครับก็เป็นท่าสุดท้ายของร่างนี้นะทุกคน ก็เท่นะแต่ damage 600ครับเอาใครไม่อยู่เลยครับตอนนี้ส่วนลูฟี่สเน็กแมนผมไม่ดูแล้วกันทุกคนเพราะว่า skill มันก็ประมาณเนี้ยไม่มีอะไรมากนะครับโอเคเอาจริงลูฟี่ไนแมนก็วางข้างหน้าก็ได้นะเดี๋ยวผมจะวางไว้ประมาณแถวนี้แล้วกันเพราะว่าวงมันไม่ใหญ่มากครับทุกคนโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับลูฟี่ไนท์แมร์นะผมก็วางไว้แบบนี้นะครับ8ตัวนะแล้วก็ตัวต่อไปเรามาวางลูฟี่อ้วนกันดีกว่านะครับเดี๋ยวลูฟี่อ้วนผมลองวางตรงนี้ก่อนตอนนี้ตังเหลือๆเราสามารถทดสอบได้นะลูฟี่อ้วนเฮ้ยได้นะวงตรงนี้ได้พอดีเลยครับทุกคนนี่สามารถตีข้างหน้าได้ด้วยนะครับนิดนึงแล้วก็ตีข้างหลังได้สบายมากนะเดี๋ยวผมจะวางเป็นแถวนี้ละกันนะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้ลูฟี่อ้วนผมก็พร้อมเป็นที่เรียบร้อยนะครับแม่งโดดเป็นกบเลยว่ะตอนนี้ทุกคนดูดิผมรู้สึกว่ามันเหมือนกบเลยว่ะทุกคนแบบตัวอ้วนแล้วก็กระโดดกระโดดนะครับ <laughs> แล้วมันกระโดดไม่พร้อมกันด้วยทุกคนเฮ้ยเชียลูฟี่อ้วนไม่โคตรเท่เลยครับแต่ว่าเฮ้ยบอกเลยนะว่าวงดีมากครับก็คือสามารถตีช่วยข้างหน้าได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถตีจากตรงนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บตีได้หมดเลยนะครับสำหรับลูฟี่อ้วนมันโคตรดีนะครับแล้วก็ตัวต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะวางเป็นลูฟี่สเน็กแมนละกันนะครับวางใกล้ๆกันเลยสเน็กแมนเนี่ยก็วงใหญ่มากๆผมว่าสเน็กแมนน่าจะเหมาะกับตรงนี้นะครับก็คือตีไม่ได้แค่ตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับนิดเดียวนี่ฮะทุกคนตอนนี้ลูฟี่สเน็กแมนผมก็พร้อมเหมือนกันนะครับก็เรียบร้อยแล้วโอ้โหลูฟี่สเน็กแมนกับลูฟี่อ้วนยืนข้างกันตอนนี้ <laughs> เฮ้ยหรือว่าผมจะเอาอีกตัวดีวะเดี๋ยวผมจะเอาลูฟี่5ดาวนะครับมาวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับลูฟี่เกียร์4นี่เอาไว้รอตีเผื่อใครผ่านทางมาสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับผมโดนตีแน่นอน <laughs> ไม่ได้ขายของนะครับแต่ว่าโดนตีแน่นอน โอเคครับทุกคนตอนนี้ลูฟี่เกียร์4ก็วางเสร็จเรียบร้อยนะครับเอาจริงๆคือที่ผมไม่ได้ fix ที่วางมันเท่าไหร่ก็คือมันไม่ได้โหดนะครับมันไม่ได้ค่อยช่วย damage เท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นวางยังไงก็ได้นะสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเลยไอ้ตัวเนี้ยลูฟี่4ดาวเนี่ยเอาจริงคือแบบไว้ตรงไหนก็ได้เลยตัวเนี้ยมันแทบจะไม่ช่วยอะไรเลยนะครับก็คือมันมาเป็นตัวประกอบเฉยๆนะตอนนี้โอเคอย่างน้อยๆมันก็แปลงร่างเป็นเกียร์2ช่วยเพื่อนเลยนะอะโอเคครับสำหรับลูฟี่เกียร์2ก็ตรงนี้นะครับสำหรับความสวยงามไม่ต้องไปสนใจนะเพราะว่าตอนนี้มันไม่ได้ช่วยอะไรทีมมาก damage 56 เองนะครับไม่ต้องไปคิดถึงมันมากเท่าไหร่นะทุกคนโอเคตอนนี้เราก็น่าจะวางกันครบแล้วนะครับครบทุกตัวแล้วนะสำหรับลูฟี่ของเรานี่กองทัพก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวเดินพาทัวร์กันก่อนนะครับนี่คือกองทัพสเน็กแมนกองทัพลูฟี่อ้วนกบดึงๆแล้วก็ กองทัพลูฟี่เกียร์4นะครับผมแล้วก็กองทัพลูฟี่ไนท์แมร์นะครับซึ่งไนท์แมร์เนี่ยรับบทเป็นแนวหน้านะทุกคนตอนนี้โอเคงั้นเราจะ skip ไปตอนที่มันเริ่มตึงมือเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้มันยังชิวๆอยู่นะฮะยังไม่ได้มีอะไรมากมายนะทุกคนโอเคเจอกันตอนตึงมือไปกันเฮ้ยทุกคนนี่มัน skill ใครวะเนี่ยทุกคน ทำไมมันพังเละอย่างนี้วะ skill ใครวะเนี่ยหรือว่าเป็นเฮ้ย skill ลูฟี่ตัวนี้เปล่าวะโอ้โหเชี่ยยางยืดจากกระท่อน้ำอะไรสักอย่างเลยทุกคนดูดิ ผมรู้สึกว่ามันเหมือนท่อน้ำอะไรสักอย่างที่ต่อเข้ามาตรงเนี้ยทุกคน อะไรกันครับเนี่ยโอ้โหแบบโอ้โหวุ่นวายจัดไข่อันนี้ก็ของใครวะน่ะฮะ ของซาโบเหรอวะ อาจจะใช่ของซาโบแล้วใครมาลอยอยู่ตรงข้างบนนี้วะเฮ้ยนี่มัน skill อะไรกันครับเนี่ยข้างบนเนี่ย โอเคตอนนี้ก็ wave 57นะครับมอนก็เริ่มมาข้างหลังแล้ว เรามาดูกันว่าเราจะไปถึงไหนกันนะตอนนี้ ขอ60ได้ป่าวะทำไมตอนที่มอนมันรัวๆรู้สึกว่ามันช้าโอ้โหดูแขนลูฟี่แต่ละตัวดิ รู้สึกว่าอะไรไม่รู้มันพลาดกันไปหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยดูดิ โอเคครับ59แล้วทุกคนตอนนี้แต่ผมว่าไม่น่าถึง60นะ น่าจะยากแล้ววะโอ้โหเหลือตัวละแบบ 2-3 แสน 500,000 1 ล้านเอ้าไม่รอดแน่ไม่ถึง60แน่เลยไม่นะ ไม่นะลูฟี่ นายเนี่ยต้องทำได้สิลูฟี่60เอง เรียบร้อยไททันเข้าไปแล้ว ลูฟี่บอกว่ากูไม่ได้ฝึกมาเพื่อสู้กับไททันซะหน่อยเรียบร้อยโอ้โหดูเอฟเฟกต์ครับโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยโอเคแล้วครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับการพาทีมลูฟี่ทุกร่างนะครับไปลง อินฟินิตี้ กันก็ได้มา59 wave ก็ถือว่าเป็นอีกทีมหนึ่งที่ผมเชื่อว่าคนดูหลายคนน่าจะชอบนะครับเพราะว่าเราเป็นแฟนวันพีซกันอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ก่อนเลยแล้วก็กดติดตามให้กับช่อง Bew Pakorn ด้วยนะครับเพื่อที่จะไปถึงแสน sub กับเขาสักทีหนึ่งนะครับแล้วก็ใครที่อยากดูทีมอะไรนะครับคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเรามีตัวละครพร้อมนะครับข้อมูลพร้อมเดี๋ยวเราจัดให้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละบ๊ายบายเจอกันเจ